เคยไหมครับ พอเจอเรื่องเครียดๆกดดันมากๆ เนี่ย รู้สึกเหมือน เอ๊ะ ควบคุมตัวเองไม่ได้ หรือบางทีก็ตัดสินใจอะไรแปลกๆไป ที่เขาชอบพูดกันว่าเบรกแตกอะครับ
อืม เคยค่ะ น่าจะเคยกันหลาย ๆ คนนะคะ
ครับ วันนี้เราเลยจะมาลองคุยหาคำตอบกัน ว่าทำไมเป็นแบบนั้น โดยจะเจาะลึกลงไปในสมองเราเลยนะครับ อิงจากข้อมูลวิทยาศาสตร์ที่เราหามา ว่าความเครียดเนี่ยมันไปเปลี่ยนสมองเรายังไง
ค่ะ คือจริง ๆ การตอบสนองต่อความเครียดแบบปุบปับ อย่างตอนเจออันตรายเฉพาะหน้า อันนั้นมันจำเป็นนะคะ ช่วยให้เรารอดได้
ครับ สู้หรือหนีอะไรแบบนั้นเนาะ
ใช่ค่ะ แต่ที่เราจะคุยกันวันเนี้ยเคยความเครียดในชีวิตประจำวันนี้แหละค่ะ ความเครียดเรื้อรังที่มันดูเหมือนไม่หนักหนา แต่มันค่อยๆส่งผลกับสมองเรา
มันทำอะไรกับสมองเราบ้างครับ
ค่ะ คือความเครียดทางใจเรื้อรังเนี่ย ผลเสียมันเยอะกว่าที่เราคิดนะคะ ทั้งสุขภาพกายใจแล้วก็พฤติกรรมเราด้วย ซึ่งมันต่างจากไอ้สู้หรือหนีแวบเดียวนั่นเลย ในสมองเรามีส่วนสำคัญอยู่สองส่วนที่เหมือนเป็นคู่ปรับกันเลยค่ะ ส่วนแรกคืออะมิกดาลา หรืออะมิกดาลาเนี่ยค่ะ สัญญาณเตือนภัยของร่างกาย พอเราเครียดจัดๆหรือเจอเรื่องกระทบใจซ้ำๆนะคะ ส่วนนี้อาจจะทำงานไวไป หรืออาจจะขยายขนาดขึ้นได้เลย
โอ้โห ไวไปหรือใหญ่ขึ้น
ใช่ค่ะ ส่วนอีกส่วนที่ตรงข้ามกันเลยคือ cortex ส่วนหน้าหรือ prefrontal cortex PFC อันนี้เป็นศูนย์ควบคุมระดับสูงเลยค่ะ เหตุผล การวางแผน การตัดสินใจที่รอบคอบ และที่สำคัญมากๆ คือการยับยั้งชั่งใจ เหมือนเป็นผู้จัดการหรือเป็นเบรกนะคะ
อ๋อ เข้าใจภาพรวมแล้วครับ มีทั้งตัวสัญญาณเตือนภัย คืออะมิกดาลา กับตัวเบรกคือ PFC แล้วพอเราเครียดมากๆครับ ไอ้สองส่วนนี้มันทำงานเพี้ยนไปเหรอครับ
กลไกมันน่าสนใจมากค่ะ พอความเครียดถาโถมเข้ามานะคะ มันจะไปเร่งการทำงานของอะมิกดาลาทำให้เรารู้สึกตื่นตัว กังวล กลัวมากขึ้น
ครับครับ
แต่ในเวลาเดียวกันมันกลับไปลดประสิทธิภาพของคอร์เทกซ์ส่วนหน้าลง
ลดตัวเบรก
ใช่ค่ะทำให้ความสามารถในการใช้เหตุผล การควบคุมตัวเอง หรือไอ้เบรกของเราเนี่ยมันอ่อนลง ลองนึกถึงเรื่องภาระการประมวลผลทางปัญญาหรือ cognitive load ดูนะคะ
ครับ Cognitive Load
พอสมองส่วนหน้าต้องมารับมือกับความเครียด มันก็เหมือนคอมพิวเตอร์ที่เปิดโปรแกรมหนักๆ เยอะๆ จนเครื่องอืดนะคะ
ทรัพยากรไม่พอ
ใช่ค่ะ ทรัพยากรที่จะใช้คิด วิเคราะห์ ตัดสินใจเรื่องอื่น มันก็น้อยลง ผลก็คือเราตัดสินใจโดยใช้อารมณ์นำเหตุผลทำอะไรหุนหันพลันแล่น ไม่รอบคอบ เนี่ยแหละค่ะที่มาของอาการเบรกแตก
โอ้ชัดเลยครับมิน่าล่ะเวลาเครียดๆผมเองก็รู้สึกเหมือนกันว่า คิดอะไรไม่ค่อยออกตัดสินใจแปลกๆ แล้วที่บอกว่าใช้อารมณ์นำเหตุผลมากขึ้นนี่ มันส่งผลแค่ไหนครับ อย่างเรื่องความเห็นแก่ตัวหรือศีลธรรมเกี่ยวด้วยไหม
เกี่ยวเลยค่ะ มีงานวิจัยชี้ว่าพอเครียดเนี่ย คนเรามีแนวโน้มจะตัดสินใจโดยนึกถึงตัวเองมากขึ้น โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ต้องตัดสินใจเรื่องยากๆทางศีลธรรม ที่มันกระตุ้นอารมณ์แรงๆอยู่แล้ว
อ๋อ
เซโรโทนินได้ด้วยนะคะ
เซโรโทนิน
ค่ะ ตัวนี้เหมือนสารที่ช่วยให้เราใจเย็น ยั้งคิด ควบคุมตัวเองได้ดี พอระดับมันต่ำลง ซึ่งความเครียดก็อาจเป็นสาเหตุหนึ่ง มันก็สัมพันธ์กับพฤติกรรมก้าวร้าวแบบหุนหันพลันแล่น คือทำไปเลยไม่ได้คิดไม่ได้วางแผน
ครับครับ
ซึ่งความเครียดที่ไปกด PFC ก็ยิ่งทำให้การควบคุมตรงนี้แย่ลงไปอีก
ฟังดูแล้วผลกระทบมันไม่ใช่แค่แป๊บเดียวนะครับ แล้วถ้าเป็นความเครียดที่เจอมานานๆตั้งแต่เด็กเลยล่ะครับ อย่างที่เขาพูดกันเรื่องประสบการณ์เลวร้ายในวัยเด็ก หรือ childhood adversity อันนี้มันส่งผลต่อสมองระยะยาวต่างไปไหมครับ
คำถามดีมากเลยค่ะ ประสบการณ์พวกนี้ส่งผลระยะยาวจริง ๆ ค่ะ เพราะมันเกิดตอนสมองกำลังพัฒนา โดยเฉพาะคอร์เทกซ์ส่วนหน้าหรือ PFC เนี่ย เป็นส่วนที่พัฒนาช้าสุด และถูกหล่อหลอมจากประสบการณ์เยอะมาก ไม่ใช่แค่พันธุกรรม
อ๋อ ประสบการณ์มีผลกับ PFC มาก
ใช่ค่ะ ความเครียดรุนแรงซ้ำๆในวัยนี้มันเปลี่ยนโครงสร้างและการทำงานของวงจรประสาทในสมองได้เลย ผ่านกระบวนการที่เรียกว่าความยืดหยุ่นของสมองหรือ neuroplasticity นะคะ
Neuroplasticity ความยืดหยุ่นของสมอง
ค่ะ ลองนึกภาพสมองเหมือนดินน้ำมันนะคะ ประสบการณ์แย่ๆ ซ้ำๆตอนเด็ก มันปั้นแต่งสมองได้ทำให้เด็กที่โตมากับความเครียดสูง อาจจะมีความเสี่ยงมากขึ้นที่จะมีปัญหาควบคุมอารมณ์ จัดการความกังวลหรือยังคิดไม่ได้ตอนโต เพราะเหมือนวงจรสัญญาณเตือนภัยมันไวไป ส่วนวงจรเบรกมันอาจจะพัฒนาไม่เต็มที่
อย่างนี้นี่เอง แสดงว่าความเครียดมันเปลี่ยนสมองเราได้จริง ๆ นะครับ ทั้งระยะสั้น ระยะยาว แล้วทั้งหมดนี้สรุปแล้วมันบอกอะไรกับเราบ้างครับ
สิ่งสำคัญที่อยากให้เห็นคือ ความเครียดไม่ใช่แค่ความรู้สึกนะคะ แต่มันเป็นสภาวะทางชีววิทยาที่มีผลจริง ๆ กับสมองทำให้ศูนย์ควบคุมเหตุผลการยั้งคิด PFC เราอ่อนแอลง ไม่ว่าจะชั่วคราวหรือระยะยาว ขณะเดียวกันก็ไปปลุกศูนย์อารมณ์ความกลัวอะมิกดาลาให้ทำงานหนักขึ้น
ครับ
ผลก็คือเรามีแนวโน้มจะตอบสนองแบบอัตโนมัติ หุนหันพลันแล่น ใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล หรือที่เรียกว่าเบรกแตกนั่นเองทำให้เข้าใจได้ว่าทำไมตอนกดดันเราถึงทำอะไรแปลก ๆ ไปได้
เข้าใจกลไกแล้วครับ แต่ก็อดคิดไม่ได้ว่า ถ้าสมองส่วนหน้าหรือ PFC ของเรา มันปรับเปลี่ยนตามประสบการณ์ได้มากขนาดนั้น อย่างที่เรียกว่า neuroplasticity ที่คุณหมอพูดถึงเมื่อกี้
ใช่ค่ะ นั่นเป็นประเด็นที่น่าสนใจและมีความหวังนะคะ ในเมื่อสมองส่วนนี้โดยเฉพาะ PFC มันเรียนรู้และปรับเปลี่ยนได้ตลอดชีวิต แม้จะเคยได้รับผลกระทบจากความเครียด การที่เราเข้าใจกลไกเหล่านี้อย่างลึกซึ้ง อาจจะเป็นก้าวแรกที่สำคัญนะคะ
ก้าวแรกสู่
สู่การหาวิธีฝึกฝนหรือพัฒนาเบรกของสมองเราให้แข็งแรงขึ้น หรือหาวิธีจัดการกับปฏิกิริยาตอบสนองต่อความเครียดได้ดีขึ้น แม้จะต้องเจอกับแรงกดดันทางชีววิทยาเหล่านี้ มันจะเป็นไปได้ไหม
อืม ก็น่าคิดนะครับ
ค่ะ นี่อาจเป็นคำถามให้เราได้ขบคิดและสำรวจกันต่อไปค่ะ